สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่ทุกท่านนะครับกลับมาพบกับครูโด่งอีกครั้งหนึ่งในช่องครูโด่งCoinนะครับสำหรับวันนี้ก็จะเป็นการทดลอง stream สดๆอีกครั้งหนึ่งจากเมื่อสักครู่นี้นะครับคือ จะเป็นการที่เข้าไม่ค่อยถึง เพราะว่าระบบอาจจะมีการปัญหานะครับนิดหน่อยตอนนี้ก็พยายาม set up เข้ามานะครับเมื่อสักครู่นี้คาดว่าน่าจะเปลี่ยนเป็นกดหนึ่งกดสองนะครับตอนนี้ก็เปลี่ยนมาใหม่ตอนนี้ก็ไม่แน่ใจว่าภาพออกมาเป็นยังไงแต่ว่าการทดลองครั้งนี้นะครับ ข้อแรก กล้องที่หนึ่งครูโด่งใช้ Wi-Fi นะครับแต่ว่าต่อสาย ยู เอส บี ข้อที่สองกล้องที่สองครูโด่งใช้สาย ยู เอส บี ในการต่อนะครับส่วนข้อที่สามครูโด่งตั้งเพื่อให้กิน ซี พี ยู ให้น้อยที่สุดนะครับตั้งอยู่ที่ ยี่สิบห้า frame rate ปกติเขาที่เขาตั้งโดยทั่วไปเพื่อให้เป็น Full เอช ดี หรือว่าภาพละเอียดคมชัดจะอยู่ที่ หกสิบ หรืออย่างน้อย สามสิบ ตอนนี้ครูโด่งใช้อยู่ที่ ยี่สิบห้า frame rate เพราะไม่แน่ใจว่า ซี พี ยู ของเครื่องจะรับการ stream สดไหวหรือเปล่า ตอนนี้เป็นการทดลองนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งและอีกส่วนหนึ่งคือตอนนี้ใช้ไมค์และเป็นการทดลองนะครับ ส่วนบริเวณที่อยู่หน้าจอนะครับ หน้าจอที่เห็นนี่ด้านหลังนี่ครูโด่งจะใช้ Media Source เข้าไปผสมด้วย ใช้ Media Source แล้วก็ใช้ สองกล้อง นี่คือลักษณะของ Media Source นะครับ ด้านหลังจะเป็นไฟล์วิดีโอนะครับ แล้วก็เดี๋ยวครูโด่งจะให้เพื่อนๆดูในส่วนของตัวที่ครูโด่งตั้งใจที่เพื่ออัปเดต แล้วก็จะมีการเอาไว้สอนกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ก็คือใช้ระบบสองกล้อง ตัวนี้จะเป็นระบบสองกล้องนะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าภาพออกมาเป็นอย่างไรและเสียงออกมาเป็นอย่างไรนะครับ นี่คือลักษณะของเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกนะครับ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ ห้าสิบแปด เป็นพระเศียรใหญ่นะครับ แต่ว่าเหรียญนี้มีความผิดปกติ เดี๋ยวผมครูโด่งให้ครูโด่งเพื่อนๆพี่น้องดูนะครับ นี่เห็นไหมเอ่ย ตรงนี้จะมีลักษณะเป็นเนื้อเกินนะครับ บริเวณพระโอษฐ์ของพระองค์นะครับ แล้วก็บริเวณเกศานะครับ พระเกศาเส้นผมนะครับ แต่นี้จะมีเหรียญเนื้อเกินอยู่ แล้วก็ครั้งนี้เป็นการทดลองนะครับ ปัจจุบันนะครับ จะใช้ ซี พี ยู ที่ครูโด่งพูดมานี่ใช้ ซี พี ยู อยู่ที่ ยี่สิบสามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถือว่ายังพอใช้ได้อยู่ไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ความร้อนของเครื่องผ่านมา ห้า นาทีก็ยังถือว่าโอเคอยู่นะครับ ถ้าเกิดเปรียบเทียบกับก่อนที่จะมีการปรับ แล้วก็ ใช้เน็ตนะครับอยู่ที่ สองพันห้าร้อยแปดสิบ เมกะไบต์นะครับ ตอนนี้ สองพันห้าร้อยแปดสิบ ตอนนี้จะขึ้นมาเป็น สามพัน แล้วครับ สองพันห้าร้อย สามพัน ก็จะวิ่งอยู่ประมาณนี้ แล้วก็ใช้เน็ตสมหมาย ห้าจี นะครับ ไร้อยู่บนห้องอยู่ ก็ไม่แน่ใจว่าภาพจะออกมาเป็นอย่างไร เสียงออกเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวลองกลับมาดูนะครับ นี่คือกลับมาดูในส่วนของ Media Source ที่มีอยู่ด้านหลังนะครับ เดี๋ยวลองขออนุญาตเช็คเกี่ยวข้องกับเรื่องการกระตุกของภาพนะครับ ตอนนี้พอคุณโด่งขยับตัวมากๆ ซี พี ยู ก็ขึ้นมาอยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซี พี ยู ถ้าหยุดการขยับก็ ซี พี ยู จะมาอยู่ที่ ยี่สิบแปด อย่างน้อยก็อยู่ที่ สามสิบ ก็ สามสิบ ให้ต่ำกว่า สามสิบ นี่เป็นสิ่งที่ดี ถ้าใช้ ซี พี ยู น้อยก็จะถือว่าโอเคนะครับ ครั้งนี้ก็เลยเป็นการทดลองอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ครั้งนี้เป็นการทดลองโดย stream ผ่านเข้า YouTube เลย ผ่านเข้า YouTube แล้วเราก็จะมาเช็คกันว่าการผ่านเข้า YouTube ครั้งนี้จะเก็บเอาไว้ในเป็นไฟล์ส่วนตัวนะครับ ถ้ามีโอกาส แล้วเป็นการแบ่งปันเกี่ยวกับเรื่องของการทดลอง stream ครั้งนี้ครูโด่งก็จะนำไปไปเผยแพร่ในช่องนะครับ เพื่อเป็นการทดลองนะครับ ตอนนี้ครูโด่งใช้ ยี่สิบห้า frame rate ยี่สิบห้า frame rate เพื่อให้ ลดการกิน ซี พี ยู นะครับก็จะอยู่ที่ ตอนนี้ ซี พี ยู ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผ่านมาหกนาที ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด สามสิบ frame rate อย่างน้อยให้อยู่ที่ สามสิบ frame rate ไม่ให้เกินนะครับกำลังดีอยู่ เพราะว่าทุกครั้งที่ทำมาก็ห้าสิบบ้างหกสิบ frame rate บ้างครั้งนี้ปรับค่อนข้าง หลายตัวหลายจุดนะครับหลายตัวแล้วก็หลายจุดค่อนข้างเยอะบวกกับการสตรีมมิ่งไปด้วยเดี๋ยวตอนนี้ครูโด่งจะทดลองบันทึกหน้าจอไปด้วยนะครับเพื่อบันทึกหน้าจอแล้วจะมาดูว่า ซี พี ยู มันจะกินเกินสามสิบ หรือเปล่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่าตอนนี้กดบันทึกแล้วนะครับ ตอนนี้เริ่มกดบันทึก ซี พี ยู จากยี่สิบกว่าตอนนี้ขึ้นมา สามสิบอยู่นะครับสามสิบ ยี่สิบเก้าจุดเก้า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ บันทึกด้วยแล้วก็ stream กด stream เพื่อดึงเข้าไปอยู่ในช่องของ YouTube นะครับเดี๋ยวจะเข้ามาดูนะครับว่าปัจจุบันมันสามารถที่จะพูดคุยกับเพื่อนๆพี่ๆน้องได้มากน้อยขนาดไหน สตรีมมิ่งสดๆนะครับก็ไม่แน่ใจว่าเสียงจะขาดหายไหมแต่เบื้องต้นที่ผ่านมายังถือว่ายังค่อนข้างโอเคอยู่นะครับแต่ว่าภาพที่ออกมาในส่วนของ YouTube บันทึกใน YouTube ไม่แน่ใจว่าสะดุดหรือเปล่าแต่ว่าในโปรแกรม โอ บี เอส นี่ถือว่าโอเคอยู่ ตอนนี้เข้ามาลอง การเชื่อมต่อยอดเยี่ยมตอนนี้กำลังเช็คอยู่นะครับไม่แน่ใจว่าภาพจะออกมาเป็นยังไง ตอนนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ เปิดใช้ ดี วี อาร์ นะครับไม่ใช่โปรแกรมสามร้อยหกสิบองศานะครับ ผ่านมาเจ็ดนาทีนะครับ ผ่านมาเจ็ดนาที ยังไงเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับเดี๋ยวพอครูโด่งทดลองอัดวิดีโอนะครับอาจจะทดลองปล่อยดู แต่ว่ายังไม่ได้พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องเหรียญโฟกัสมากเท่าไหร่นี่จะเป็นการทดลอง stream สดๆอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ผ่านระบบ โอ บี เอส สองภาพคือ ก็อยากที่จะพัฒนา skill ตัวเองเพื่อคุยกับเพื่อนๆพี่ๆน้องจะได้มีอรรถรสใช้คำว่าอรรถรสเนาะ เป็นการเพิ่ม skill นะครับครั้งนี้คาดว่าน่าจะดีที่สุดนะครับ ซี พี ยู ปัจจุบันนี้ สามสิบจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ สามสิบจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้อยู่ที่ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ส่วน เน็ตนะครับจะอยู่ที่ ยี่สิบหกจุดเก้าแปด กิโลไบต์นะครับ แล้วก็ stream ด้วยบันทึกหน้าจอด้วยใช้ระบบสองจอนะครับก็คือใช้โทรศัพท์ เป็นเป็น เว็บแคมคุยกับเพื่อนๆเลยส่วนหน้าจอที่เห็นครูโด่งตอนนี้นะครับครูโด่งก็เป็นการเชื่อมต่อ Wi-Fi ส่วนหน้าจอที่เป็นเหรียญแบบนี้นะครับเป็นเหรียญแบบนี้ครูโด่งใช้การเชื่อมต่อในลักษณะของใช้สายพอร์ต ยู เอส บี ต่อเข้าไปนะครับก็ไม่แน่ใจว่าผลออกมาเป็นอย่างไรตั้งใจว่าจะอยู่ให้เกินสิบนาทีเกินสิบนาทีแล้วมาตรวจเช็คถ้าผ่านก็สามารถตั้งค่าแบบนี้เพื่อคุยกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้แสดงว่าที่ผ่านมาครูโด่งอาจจะตั้งค่าไม่ถูกต้อง ยังไงซะก็เป็นกำลังใจให้ครูโด่งด้วยนะครับอย่างน้อยเวลาคุยกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆจะได้มีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบในการพูดคุยกัน หวังว่าพอจะเป็นประโยชน์แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆอย่างที่ครูโด่งเคยบอกแล้วครับธรรมชาติไม่ใช่ธรรมชาติ โดยส่วนตัวของครูโด่งเป็นคนไม่ชอบไม่ชอบยอมแพ้อุปสรรค ต่อให้วันนี้เจอปัญหาอะไรถ้ายังมีลมหายใจอยู่วันพรุ่งนี้ยังมีวันพรุ่งนี้เสมอ วันนี้ทำไม่ได้พรุ่งนี้ทำใหม่ วันนี้ทำไม่เป็นครั้งที่หนึ่งทำไม่เป็นครั้งที่สองไม่เป็นครั้งที่สามไม่เป็นครั้งที่สี่มันจะเริ่มเป็นครั้งที่ห้าที่หกที่เจ็ดที่แปดที่เก้าครั้งที่ร้อยยิ่งทำเรายิ่งชำนาญครั้งนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับที่จะทดลอง ปัจจุบันนะครับ ตอนนี้นี่ที่มีไลฟ์มาผ่านสิบนาทีนะครับส่วน record ก็จะผ่านมาอยู่ที่สามนาที ส่วนปัจจุบันนะครับ ซี พี ยู ใช้ไปอยู่ที่ ยี่สิบเก้า ยี่สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ยี่สิบห้า frame rate โดยเฉพาะคำว่ายี่สิบห้า frame rate นี่ต้องครูโด่งต้องจำเอาไว้ให้ขึ้นใจเลยเพราะ ตัวนี้จะเป็นตัวที่ทำให้ภาพสะดุด จากตอนแรกที่ครูโด่งก็อยากให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆเห็นได้ชัดนะครับก็คือจะใช้อยู่ที่หกสิบ frame rate แล้วลดหลั่นลงมาเหลือสามสิบ frame rate สามสิบ frame rate ก็ยังมีกระตุกบ้างตอนนี้ใช้อยู่ที่ยี่สิบห้า frame rate ก็ไม่แน่ใจว่าภาพที่ผ่านในระบบ YouTube ออกมาเป็นอย่างไรแต่ทั้งหมดต้องมีการทดลอง ไม่ทำไม่รู้ไม่ดูไม่เห็นไม่ทำไม่เป็นครับ ก็ต้องขอขอบคุณ พี่นุเนาะเขาเรียกนุ อยู่ใน YouTube เขาจะสอนเกี่ยวกับเรื่องการทำ ระบบ โอ บี เอส อันนี้ครูโด่งก็ได้มาจากเขาเหมือนกันทุกครั้งเขาจะมีการสอนก็เหมือนกันครับเพื่อนๆพี่ๆน้องถ้ามีโอกาสก็ลองเข้าไปดูในช่องเขานะครับกดไลค์กดแชร์ให้เขาด้วยเพราะเขาก็เป็นกำลังใจ และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ครูโด่งด้วยนะครับอย่างน้อยเป็นกำลังใจให้ครูโด่งในการพัฒนาตัวเองพัฒนา skill ตัวเองนะครับ แล้วเพื่อนๆจะไม่พลาดข้อมูลดีๆที่อยู่ในช่อง ตอนนี้ record ผ่านมาสิบเอ็ดนาทีนะครับเดี๋ยว วันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับวันนี้มีเพียงเท่านี้พูดคุยกับเพื่อนๆแต่เพียงเท่านี้ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ครูโด่งด้วยนะครับอย่างน้อย ก็ รักครูโด่งไม่เยอะแต่ขอให้รักนานๆ วันนี้มีเพียงเท่านี้สวัสดีขอบคุณครับ